ประวัติของมินาโมโตะ โยชิซึเนะ วีรบุรุษผู้น่าเศร้าแห่งญี่ปุ่น มินาโมโตะ โยชิซึเนะ เกิดในช่วงปีคริสตศักราช 1159 เป็นหนึ่งในซามูไรผู้มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ความกล้าหาญและไหวพริบทางการทหารของเขาทำให้เขาเป็นที่จดจำในฐานะวีรบุรุษสงครามเกมเป อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่น การทรยศและโศกนาฏกรรม โยชิซึเนะเกิดในปีคริสตศักราช 1159 ในตระกูลมินาโมโตะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสองตระกูลใหญ่ที่แย่งชิงอำนาจในยุคเฮอัน อีกตระกูลหนึ่งคือตระกูลไทระ ในปีเดียวกันโยชิซึเนะเกิด พ่อของเขา มินาโมโตะโนะโยริโทโมะ พ่ายแพ้ในกบฏเฮจิ ครอบครัวของโยชิซึเนะถูกสังหารเกือบทั้งหมด ยกเว้นตัวเขาที่ถูกส่งไปเลี้ยงดูในวัดบนภูเขาคุรามะ เพื่อหลีกเลี่ยงการตามล่าของตระกูลไทระ โยชิซึเนะเติบโตมาในฐานะเด็กสงบเสงี่ยม แต่ในใจเต็มไปด้วยความแค้นต่อศัตรู เขาได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และการใช้ดาบ จากพระสงฆ์และนักรบพเนจรในภูเขา ในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ตระกูลมินาโมโตะนำโดยพี่ชายของโยชิซึเนะ มินาโมโตะโนะโยริโตโมะลุกขึ้นต่อต้านตระกูลไทระอีกครั้ง โยชิซึเนะเข้าร่วมการต่อสู้และแสดงความเป็นอัจฉริยะทางการทหาร ยุทธการที่อิชิโนะทานิ โยชิซึเนะนำทัพเข้าจู่โจมปราสาทอิชิโนะทานิของตระกูลไทระในภูเขา การใช้เส้นทางลับและยุทธวิธีกล้าหาญทำให้เขาได้รับชัยชนะ ยุทธการที่ยาชิมะ โยชิซึเนะใช้ยุทธศาสตร์จู่โจมทางทะเลเพื่อเอาชนะกองทัพไทระที่หลบหนีไปยังเกาะยาชิมะ ยุทธการที่ดันโนะอุระ นี่คือสงครามสุดท้ายที่ทำให้ตระกูลไทระล่มสลาย โยชิซึเนะมีบทบาทสำคัญในการนำกองทัพเรือเข้าต่อสู้ ความสามารถของโยชิซึเนะในการคิดนอกกรอบ เช่น การนำกองทัพปีนหน้าผาที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือการโจมตีศัตรูในเวลาที่พวกเขาไม่ทันตั้งตัว ทำให้เขาได้รับการยกย่องในฐานะอัจฉริยะทางการทหาร หลังจากสงครามเกมเป มินาโมโตะโนะโยริโทโมะ พี่ชายของโยชิซึเนะ ได้ก่อตั้งรัฐบาลโชกุนที่คามาคุระ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องกลับตึงเครียด โยริโตโมะเริ่มหวาดระแวงในความนิยมและความสามารถของโยชิซึเนะ โยริโตโมะส่งกองทัพล่าโยชิซึเนะ โยชิซึเนะต้องหลบหนีไปยังแคว้นโอชู ซึ่งเป็นดินแดนของฟุจิวาระโนะฮิเดฮิระ หลังจากฮิเดฮิระเสียชีวิต ลูกชายของเขาทรยศและยอมมอบโยชิซึเนะให้กับกองทัพโยริโตโมะ ในปีคริสตศักราช 1189 โยชิซึเนะถูกล้อมในที่พักของเขาในฮิราอิซุมิ เมื่อไม่มีทางหนี เขาเลือกจบชีวิตตนเองพร้อมครอบครัว โยชิซึเนะอาจไม่ตายที่ฮิราอิซุมิ ตำนานเล่าว่าโยชิซึเนะอาจรอดชีวิตจากการล้อมและเดินทางไปยังมองโกเลีย เพื่อเข้าร่วมกองทัพของเจงกิสข่าน บางคนเชื่อว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นบาตูข่าน เบงเค นักรบคู่ใจของโยชิซึเนะ เป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์และความภักดี แม้ในนาทีสุดท้าย เบงเคต่อสู้อย่างไม่ลดละ เพื่อปกป้องโยชิซึเนะจนตัวตาย วัดคุรามะเดระ สถานที่ที่โยชิซึเนะเติบโตในวัยเด็ก เมืองฮิราอิซุมิ บ้านพักสุดท้ายของโยชิซึเนะ ซึ่งปัจจุบันเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก สะพานโยชิซึเนะในเมืองเซนได เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญของเขา หลักฐานเกี่ยวกับมินาโมโตะโยชิซึเนะที่ยังคงหลงเหลือในปัจจุบัน ประกอบด้วยโบราณสถาน วัด ตำนานพื้นบ้าน และเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงชีวิตของเขา แม้บางส่วนจะมีการเพิ่มเติมในภายหลังจากจินตนาการของผู้คน แต่ก็ยังคงเป็นมรดกสำคัญของญี่ปุ่น โยชิซึเนะไม่ได้เป็นเพียงบุคคลในประวัติศาสตร์ แต่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจในวัฒนธรรมป๊อป เช่น ภาพยนตร์ อนิเมะ และวิดีโอเกม ตัวตนของเขาถูกนำเสนอในหลากหลายรูปแบบ ทำให้เขายังคงเป็นที่จดจำในฐานะวีรบุรุษที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม โยชิซึเนะคือสัญลักษณ์ของซามูไรผู้มีความสามารถและความภักดี แม้ว่าเรื่องราวของเขาจะเต็มไปด้วยการทรยศและความเศร้า แต่มรดกของเขาก็ยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาจนถึงวันนี้